เหรียญ ยี่สิบห้า สตางค์หายาก มีราคาแพง ดูยังไง เขาซื้อขายกันปีไหน เดี๋ยวมาฟังคลิปวิดีโอนี้ให้จบนะครับ แล้วคุณจะได้ข้อมูลความรู้อีกเยอะเลย ก็ขอสวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ นักสะสมทุกท่านทุกคนนะครับ คลิปนี้นะครับจะมาให้ข้อมูลความรู้เกี่ยวกับเหรียญ ยี่สิบห้า สตางค์นะครับ ว่าปีไหนหายาก ราคาแพงนะครับผม ก็ บอกไว้ก่อนนะครับว่า ยี่สิบห้า สตางค์เนี่ยเขาซื้อขายกันแค่สองปีเองนะครับ ย้ำนะครับเพื่อนๆต้องฟังก่อนนะ เพราะหลายคนสับสน ยี่สิบห้า สตางค์กับ ห้าสิบ สตางค์นะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมเทียบขนาดให้ดู เห็นไหมครับ ห้าสิบ สตางค์จะใหญ่กว่า ยี่สิบห้า สตางค์นะครับ ก็ เพื่อนๆดูก่อนนะครับว่าเหรียญที่ตัวเองมีเป็น ห้าสิบ หรือ ยี่สิบห้า เพราะมีคนส่งผิดกันมาเยอะมากนะครับ ยี่สิบห้า ไม่ใช่ ห้าสิบ ห้าสิบ ก็ไม่ใช่ ยี่สิบห้า ดังนั้นเนี่ยดูดีๆก่อนนะครับ มิเช่นนั้นเนี่ยเพื่อนๆอาจจะส่งกันมาผิดนะครับ แล้วก็เสียเวลากันทั้งสองฝ่าย นะครับ นักสะสมเนี่ยเขาก็อยากเจอคนที่มีจริง คนที่มีจริงก็อยากขายได้จริง นะครับ ดังนั้นดูดีๆก่อนนะครับ ไม่เช่นนั้นเนี่ยมันเสียเวลากันทั้งคู่นะ ก็ มาเดี๋ยวมาเข้าเรื่องกันได้เลย นะครับ ก็สำหรับเหรียญ ยี่สิบห้า สตางค์นะครับ ปีที่หายากปีแรกนะครับ นั่นก็คือปี สี่สอง นะครับ จำนวนการผลิตเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งหมื่น เหรียญนะครับ เพื่อนๆฟังไม่ผิดนะครับ จำนวนการผลิตของเหรียญ ยี่สิบห้า สตางค์ปี สี่สอง คือ หนึ่ง หมื่น เหรียญ ผลิตน้อยมากนะครับ ราคาเนี่ยสภาพสวยๆ ไม่ผ่านการใช้งานนะครับ จะอยู่ที่ เหรียญละ ห้าพัน บาทนะครับ สำหรับสภาพสวยๆ แล้วก็ไม่ผ่านการใช้งาน ใครที่มีเหรียญ ยี่สิบห้า สตางค์ปี สี่สอง นะครับ สภาพสวยๆ เนี่ยเหรียญละตั้ง ห้าพัน เลยนะเพื่อนๆ ไม่ถูกนะครับ ก็ดูก่อนนะ ยี่สิบห้า สตางค์นะ ไม่ใช่ ห้าสิบ หลายคนมี ห้าสิบ สตางค์ปี สี่สอง นะครับ อย่าสับสน นะ เหรียญที่สองครับ คือเหรียญ ห้าสิบ สตางค์ ปี สี่สี่ นะครับ เหรียญ ห้าสิบ สตางค์ปี สี่สี่ เนี่ย จำนวนการผลิตคือ หนึ่ง หมื่น เหรียญ นะครับ ผลิตน้อยเหมือนกัน เหรียญยี่สิบห้าสตางค์ปีสี่สี่นะครับ ในเรื่องของราคานะครับ ก็คือเหรียญละ ห้าพัน บาทเหมือนกัน สภาพสวยๆ ไม่ผ่านการใช้งานนะครับ ถือว่าราคาสูงเลยนะ ก็เหรียญยี่สิบห้าสตางค์นะครับ ปีสี่สองกับปีสี่สี่เนี่ย ใครมีสองเหรียญนี้นะครับ ราคารวมกันเนี่ยก็ตั้ง หนึ่งหมื่น บาทนะครับ ยี่สิบห้าสตางค์ปีสี่สอง เหรียญละ ห้าพัน ยี่สิบห้า สตางค์ปีสี่สี่ เหรียญละ ห้าพัน นะครับ ก็พูดง่ายๆคือสองเหรียญเนี้ยใครมีนะครับ เตรียมรับเงินหมื่นได้เลยนะครับ เหรียญละ ห้าพัน นะครับ จำนวนการผลิตของทั้งสองเหรียญรวมกันนะครับ แค่ สองหมื่น เหรียญน่ะเพื่อนๆ คือน้อยซะไม่รู้จะพูดว่าน้อยยังไงอ่ะ ยี่สิบห้า สตางค์สี่สองเนี้ย ผลิตแค่ หนึ่งหมื่น เหรียญเอง ยี่สิบห้า สตางค์สี่สี่ ก็ผลิตแค่ หนึ่งหมื่น เหรียญ จำนวนการผลิตรวมกันคือ สองหมื่น เหรียญ ผลิตน้อยมากนะครับ บางคนบอกตั้ง สองหมื่น เหรียญ อ่ะ ถ้าคุณเป็นคนที่ไม่ได้อยู่ในวงการนักสะสมเนี่ย คุณอาจจะมองว่าเยอะ คุณมองแต่ตัวเลขไง แต่ถ้าคุณไปเปรียบเทียบกับเหรียญอื่นๆนะครับ บอกเลยว่าน้อยมากนะครับ เหรียญอื่นๆนะเขาผลิตกันแบบเยอะกว่านี้เยอะครับ นะ ดังนั้นเนี่ยเพื่อนๆฟังดีๆนะครับ เหรียญยี่สิบห้าสตางค์ปีสี่สองกับปีสี่สี่นะครับ สองเหรียญรวมกันจำนวนการผลิตเนี่ยมีเพียง สองหมื่น เหรียญนะครับ ผลิตอย่างละหมื่นเหรียญนะครับ ยี่สิบห้าสตางค์สี่สองก็ผลิตหมื่นหนึ่ง ยี่สิบห้าสตางค์สี่สี่ก็ผลิตหมื่นหนึ่ง รวมกันนะครับ สองเหรียญผลิตแค่ สองหมื่น เหรียญเท่านั้นนะครับ ราคานะครับเหรียญละ ห้าพัน นะครับ ถือว่าแพงราคาค่อนข้างสูงเลยนะ ก็ใครมีก็เตรียมตัวรวย เตรียมตัวรับทรัพย์ เตรียมตัวรับโชคกันไปนะครับ แต่ต้องเป็น ยี่สิบห้า สตางค์นะครับ ไม่ใช่ ห้าสิบ สตางค์นะ คนเนี่ยส่งกันมาผิดนะฮะ นี่เดี๋ยวให้ดู เทียบให้ดู เห็นไหม คนละขนาดเลยนะครับ ขออนุญาตนะ นี่เห็นไหมครับ ดูขนาดสิเพื่อนๆ เห็นไหมครับ ขนาดคนละขนาดเลย ยี่สิบห้า สตางค์เล็กกว่า ห้าสิบ สตางค์นะ แต่คนก็ชอบพูด เอ้ยผมมีหนูมีฉันมีลุงมีป้ามี มีตลอดนะฮะ แต่มีเหรียญที่นักสะสมไม่ได้รับซื้อนะครับ เขานักสะสมเนี่ยช่องดังหรือช่องไม่ดังก็แล้วแต่เนี่ย เขารับซื้อปี สี่สอง ยี่สิบห้า นะ เขารับซื้อ สี่สอง กับ สี่สี่ ไปส่ง ห้าสิบ ปี สี่สอง กับปี สี่สี่ ให้เขา คือ ห้าสิบ สตางค์เขาซื้อแค่ปี สามสิบ นะครับ คุณต้องดูดีๆก่อนนะ ไม่งั้นเนี่ยคุณก็เสียเวลา นักสะสมเขาก็เสียเวลานะครับ เสียเวลากันทั้งคู่นั่นแหละนะ ดังนั้นเนี่ยดูดีๆก่อนนะครับ อ่ะ ประมาณนี้ ปล่อยเหรียญนะครับ เพื่อนๆท่านใดอยากได้นะครับ นี่ เหรียญสวยๆนะครับรัชกาลที่หกธนาคารออมสินครบเก้าสิบปีอ่าใครทำงานที่นี่นะครับหรือมีญาติทำงานที่นี่ซื้อไปฝากได้นะครับ ราคากันเองเลย ใครอยากได้ ห้าร้อยส่งฟรีนะครับแถมตลับเนี่ยแบบนี้ให้เลยนะครับคุณสามารถที่จะนำไปเป็นของขวัญให้ผู้หลักผู้ใหญ่ได้นะครับผู้หลักผู้ใหญ่บางคนเนี่ยท่านชอบเหรียญนะคือบางทีให้เป็นเงินเนี่ยโหห้าร้อยเขามองหน้าเลยนะฮะคุณให้เงินเขาห้าร้อยเนี่ยเอ่อท่านครับคุณพี่ครับคุณลุงคุณน้าอ่ะผมให้ห้าร้อยฮะเป็นของขวัญเขามองหน้าคุณเลยนะครับบางคนอ่ะจ้องหน้าคุณเลยแต่ถ้าคุณให้เป็นเหรียญโหเขาดีใจอุ้ยชอบชอบเก็บสะสมเหรียญเก่านะครับอ่ะต่อไปเดี๋ยวขออนุญาตนะครับอ่ะเหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญรัชกาลที่ห้านะด้านหลังแบบนี้หลวงพ่อเงินนะหลวงปู่ชอบนะหลวงพ่อสดหลวงปู่ชอบหลวงปู่เงินหลวงพ่อชอบหลวงปู่ชอบหลวงพ่อเงินหลวงพ่อสดนะครับชอบเงินสดนะฮะใครชอบนะครับทักมาได้นะเหรียญละห้าร้อยเหมือนกันนะครับก็บอกไว้ก่อนนะครับว่าเหรียญพวกนี้เป็นเหรียญที่น่าเก็บสะสมแล้วก็เอาไปเป็นของขวัญให้ผู้หลักผู้ใหญ่ได้นะครับคือเงินห้าร้อยทุกวันนี้ถ้าคุณให้ผู้หลักผู้ใหญ่โอ้โหเขามองหน้าคุณเขม็งเลยนะแต่ถ้าคุณให้เป็นของขวัญเป็นเหรียญเป็นพระเครื่องวัตถุมงคลเนี่ยเขาชอบนะครับบางคนผู้ใหญ่บางคนเป็นอย่างนั้นนะใครไม่เคยเจอก็อืมเดี๋ยวไปเจอก็เข้าใจเองแหละนะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะถ้าผมพูดผิดประการใดก็ขออภัยนะครับสรุปอีกครั้งนะยี่สิบห้าสตางค์ซื้อขายกันปีสี่สองกับปีสี่สี่จำนวนการผลิตนะครับสองเหรียญรวมกันเนี่ยอยู่ที่ สองหมื่น บาทเอ้ยอยู่ที่ สองหมื่น เหรียญเอาใหม่เอาใหม่อ่ะสรุปอีกทีนะเหรียญที่แพงนะครับคือยี่สิบห้าสตางค์ปีสี่สองและปีสี่สี่จำนวนการผลิตนะครับสองเหรียญรวมกันอยู่ที่ สองหมื่น เหรียญนะครับราคาสองเหรียญรวมกันอยู่ที่ หนึ่งหมื่น บาทนะครับก็ประมาณนี้นะครับอย่าลืมกดติดตามช่องเราไว้นะครับจะได้ไม่พลาดข่าวสารวงการเหรียญนะครับสวัสดีครับ